ครับสวัสดีครับเราจะมาให้อัปเดตให้ดู ครับ
แล้วก็เป็นน้ำเล่นน้ำ
เจ้าตัวเล็กนะครับกำลังจะเล่นน้ำนะครับ พัฒนาการของน้อง แม่ก็เล่นลูกก็เล่นอ้าว วันนี้ เล่นทั้งสองนะครับ พังแม่โมนะครับพังแม่โมกับเจ้าพลายทัพนะครับ พัฒนาการโอ้ดูดูเขา
หมดแล้ว
จะจะกินน้ำนะครับ เขาจะกินน้ำ ครับ ดูพัฒนาการของเขา ใช้งวงดูดน้ำแล้วก็ ยัดใส่ปาก
น้ำเลย
อ่ะ
เยอะแล้วดึงมาเยอะแล้ว
ครับ เอาเอาเอาเล่นน้ำเอาเอาเอา
ดึงมาเยอะแล้ว
โอ้โอ้โอ้งวงน้อยๆนะครับงวงน้อยๆครับงวงน้อยๆใส่ปากครับโอ้ ดูดน้ำเป็นหรือเปล่าเจ้าตัวเล็ก นี่ครับพัฒนาการของ
ช่วยดึงแกละกัน
ครับเจ้าพลายทัพนะครับ ครับตอนนี้ดูดน้ำ เอาเล่นน้ำ เดี๋ยวถ้าสะดือน้องหายเราจะให้อาบน้ำ ลงเล่นน้ำในคลองเลย อุ้มไปอยู่ในคลองหลังบ้าน ให้ น้องเล่นให้สะใจไปเลย ครับ
ได้เล่นดีใจทำ เราจะเล่นได้
ครับ เล่นแล้วครับครับเล่นแล้วครับ
ความสุขของเรา
เกิดความ โม ตอนนี้น้องน้องมีความสุขมากครับ
ได้สุข
หลังจากเล่นน้ำ เล่นน้ำเสร็จก็มาเลาะ จะมากินนมแม่อีกแล้วครับ กลับกินน้ำอีกตามเคย แม่ก็เบียดไว้มาให้กิน น่าสงสารจริงๆ
ที่เหรอ
น่าสงสารเจ้าตัวเล็ก
นะที่เดินไปได้ดี นะ ไปเดินมัว
ครับเดี๋ยวเราจะให้ดูพัฒนาการของน้องไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับช่วงนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ